ที่เห็นได้ชัดเลยคือง่วง ท้องเสีย ง่วงนอน อ่อนเพลีย หิวน้ำ เจ็บแขนข้างที่ฉีด หรือว่าไข้ขึ้น สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับหลีกหน่อยแม่ แพรแพรจะรีวิว กับช่วงแพรแพรคุณแม่มือใหม่ วันนี้นะคะ แพรจะมาแชร์ประสบการณ์สดๆร้อนๆเลยกับการไปฉีดวัคซีน Covid-19 ในคนท้องมา ก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบ่งปันข้อมูลเนาะ ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแพร แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงจากแพร เผื่อว่าจะมีแม่ๆที่เพิ่งท้องนะคะ หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ย กำลังตัดสินใจว่าจะฉีดวัคซีน Covid-19 ดีไหมเนาะ แล้วก็จะมาดูกันว่าทำไมแพรถึงเลือกฉีดวัคซีนตัวนี้ มี side effect อะไรบ้าง แล้วก็ปัจจัยอะไรที่ทำให้แพรเลือกไปฉีดวัคซีนในตอนที่ยังท้องอยู่ ยังไงติดตามชมนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ก่อนอื่นแพรแจ้งก่อนนะคะว่าแพรฉีดวัคซีนของซีโนฟาร์มค่ะ เนื่องจากประเทศไทยตอนนี้มีวัคซีนประมาณ 3 ตัวให้เราสามารถเลือกฉีดได้เนาะ ก็คือ แอสตราเซเนกา ซีโนแวค แล้วก็วัคซีนซีโนฟาร์ม ซึ่งสิ่งที่เราทราบอยู่ก็คือวัคซีนซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อตาย อันดับแรกนะคะ แพรคิดว่าควรที่จะปรึกษาคุณหมอที่เราฝากครรภ์ก่อนว่าท่านเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องการไปฉีดวัคซีนในคนท้อง ซึ่งคุณหมอของแพรเนี่ยแกให้ความคิดเห็นว่าแกไม่ได้เชียร์ว่าจะฉีดหรือว่าไม่ฉีด แต่ว่าถ้าฉีดเนี่ยก็แนะนำเป็นวัคซีนเชื้อตายดีกว่า ซึ่งตอนนี้ก็จะมีซีโนแวคกับซีโนฟาร์มอยู่ ส่วนคุณหมอคนอื่นๆที่แพรไปปรึกษาค่ะ ก็มีหลายความคิดเห็นมาก บางท่านก็บอกว่าไม่ควรฉีดเลย เพราะว่ายังไม่มีผลวิจัยรับรองในการฉีดคนท้องมากเท่าไหร่ หรือบางท่านก็บอกว่าฉีดไปเลย ที่เมืองนอกเนี่ยก็มีการฉีดให้คนท้องเนี่ยค่อนข้างมากอยู่แล้ว หรือ รุ่นน้องแพรที่ไปฝากครรภ์กับคุณหมอท่านอื่นที่โรงพยาบาลอื่น ท่านก็ไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนเลยตอนท้อง จริงๆมันหลายความคิดเห็นของทางคุณหมอมาก ซึ่งทางแพรปรึกษาทางคุณหมอของแพรเอง แกแนะนำว่าโอเคฉีดได้ แต่ว่าถ้าฉีดเนี่ยก็คืออายุครรภ์ควรเกิน 12 สัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็แนะนำให้ฉีดเชื้อตายดีกว่า แพรก็เลยคิดว่าโอเคงั้นสิ่งที่ทำให้แพรตัดสินใจไปฉีด เพราะว่าแพรยังต้องเจอคนอยู่อาจจะออกไปพบลูกค้า ออกไปประชุมเจอลูกค้าบ้าง อาจจะมีการไปวางบิลเก็บเช็คเจอคนอื่นๆบ้าง ซึ่งแพรคิดว่า โอเคเราควรที่จะต้องป้องกันตนเอง แล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อ การติดเชื้อจากคนอื่น บ้างไม่มากก็น้อยเพื่อตัวเราเองหนึ่ง เพื่อคนรอบข้างหนึ่ง แล้วก็เพื่อลูกเราในท้องอีกหนึ่ง ก็คือคิดว่าสำหรับแพรเนี่ยมีความเสี่ยงที่อาจจะติดได้ ก็เลยคิดว่าควรที่จะไปฉีดวัคซีนดีกว่า ฉีดเชื้อตาย ซึ่งเลือกเป็นซีโนฟาร์มดีกว่าค่ะ ซึ่งจริงๆนะคะ ขออ้างอิงแล้วกันว่าข้อมูลที่แพรหามา ข้อมูลที่แพรอ่านทั้งจาก journey ของเมืองนอกนะคะ ซึ่งแปลออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ รวมถึงเอกสารกำกับยาที่ยังขออ้างอิงอีกทีหนึ่งเพจ Derma Addict อะค่ะ มีการเอาเอกสารกำกับยาของวัคซีนโมเดอร์นามาลง ในนั้นก็มีเขียนนะคะว่าคนท้องสามารถฉีดได้ แพรก็เลยจองโมเดอร์นาไปค่ะ ทั้ง2เข็มเลย ตอนแรกคิดว่าจะฉีดโมเดอร์นาทีเดียวซึ่งก็คิดว่าจะเข้ามาในช่วงตุลาคมของปีนี้ แต่ตอนนี้ก็คือจากข่าวเนี่ย ก็คือไม่แน่ใจเลยทั้ง
จากทางภาครัฐแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็คือไม่แน่ใจเลยว่ามันจะเข้ามาในช่วงตุลาจริงไหมหรือจะเข้ามาพฤศจิกาธันวาหรืออีกทีมันจะเข้ามาทางตอนต้นปีหน้าอันนี้
ก็เลยคิดว่าโอเค เต็งไปฉีดก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมา boost โมเดอร์นาอีกทีนึง หรือยังไงก็คือเดี๋ยวว่ากันอาจจะมีผลวิจัยอะไรที่ออกมาได้ชัดเจนหรือว่ามากกว่านี้ค่ะ โอเค แพรแจ้งไปแล้วเนาะว่า เหตุผลอะไรที่แพรไปฉีดวัคซีน แล้วก็เลือกฉีดวัคซีนเป็นตัวไหน แล้วก็คาดว่าอนาคตจะฉีดอะไรต่อเพื่อ boost ขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งข้อมูลที่แพรหาค่ะ จริงๆค่อนข้างดู reference เกี่ยวกับคนท้องที่มีการฉีดวัคซีนมา อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง ลูกของคุณทักษิณเนี่ย แกท้องอยู่แล้วแกก็มีการฉีดซีโนฟาร์ม แพรก็เลยคิดว่าโอเค มันก็คือ matching กับข้อมูลที่ทางคุณหมอของแพรเนี่ยได้ให้ข้อมูลแบบว่าควรฉีดเชื้อตายดีกว่า แต่จริงๆก็มีคนท้องนะคะที่ฉีดวัคซีนตัวอื่นๆ เช่นอ้างอิงถึงคุณ กรณ์ภรรยาของคุณเป้วงไม้เนี่ย แกก็มีการฉีดแอสตราเซเนกาเข้าไป ซึ่งแกก็ท้องอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่ด้วยนะคะ แพรถึงแจ้งว่าที่สำคัญคือควรที่จะปรึกษาคุณหมอที่ฝากครรภ์ของตัวคุณแม่นั้นๆเอง และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคืออายุครรภ์ควรเกิน 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ถึงจะฉีดได้ บางทีการฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะบอกว่าโอเค ให้ภูมิเนี่ยมันขึ้นไปหาลูกตอนที่ลูกอยู่ในท้องเรา บางคนคุณหมอแกก็แจ้งว่าภูมิจากน้ำนมเราไปสู่ลูกก็ได้ ก็คือแล้วแต่คุณแม่ที่จะตัดสินใจเลย ขึ้นอยู่กับปัจจัยของคุณแม่ด้วยว่าคุณแม่มีความเสี่ยงแค่ไหนจริงๆ หรือคุณแม่ไม่ได้ออกจากบ้านเลย ไม่ได้เจอใครเลย ไม่มีความเสี่ยงเลยก็ถ้ายังไม่แน่ใจกับวัคซีนก็ไปฉีดนู่นๆอีกทีก็ได้ตอนที่น้องคลอดออกมาหรือว่ามีวัคซีนตัวที่มันแบบดีมากๆแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะมาถึงหนึ่งตอนสำคัญค่ะที่คิดว่าคุณแม่หลายๆท่านอยากรู้ว่าฉีดซีโนฟาร์มแล้วคุณแพรฉีดซีโนฟาร์มแล้วมี side effect อะไรบ้างหรือเปล่าจริงๆแพรก็อ่านมาเยอะนะบางคนเนี่ยก็จะมี side effect เป็น ท้องเสีย ง่วงนอนอ่อนเพลีย หิวน้ำ เจ็บแขนข้างที่ฉีด หรือว่าไข้ขึ้น อะไรแบบนี้คืออาการเนี่ยแล้วแต่บุคคลเลยนะคะ จริงๆแล้วคือแล้วแต่บุคคลเลย แต่คร่าวๆเนี่ยมีเป็นประมาณนี้ ซึ่งตัวแพรเองวันที่ 16 แพรไปฉีดวันที่ 15 มาผ่านไปแล้ว 1 วันเต็มๆ อาการของแพรเลยที่เห็นได้ชัดเลยคือง่วง คือไม่แน่ใจนะคะว่าจริงๆการง่วงของแพรเนี่ยคือมันเกิดจากที่เป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วแบบง่วงอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าจริงๆง่วงมาแล้วทั้งหมด 29 ปีคือชอบนอนมาตลอดเป็นคนง่วงนอนตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้คือไม่แน่ใจเลย ก็จริงๆแล้วคือง่วงค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากฉีดมาแล้วตอนกลางคืนเนี่ยมีความคอแห้งเล็กน้อย ก็ต้องกินน้ำเข้าไป แล้วก็ประจวบเหมาะกับการที่เป็นคุณแม่เนี่ยมีการเข้าห้องน้ำบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งคอแห้งอีกก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยมากกว่าเดิม อันนี้แต่ว่าก็แนะนำให้คนกินเข้าไปนะ เพื่ออย่างน้อยรักษาอุณหภูมิของร่างกายด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องเจ็บแขน จะมีการเจ็บแขนข้างที่ฉีดเล็กน้อยค่ะ แต่ยังไม่ได้มีอาการอะไรมาก ส่วนอาการมีไข้เนี่ยไม่มีเลย ท้องเสียก็คือไม่มีเลย ซึ่ง side effect ของแพรในเข็มแรกค่ะ มีเท่านี้จริงๆ ยังไงรออัปเดตวัคซีนเข็มที่2เนาะว่าจะมี side effect อะไรบ้าง ติดตามดูนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็กลับมาอัปเดตนะคะ ถึงการฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มเข็มที่2กัน คราวนี้ที่มาอัปเดตช้าก็เพราะว่า การฉีดวัคซีนเข็มที่2เนี่ยค่อนข้างมีเอฟเฟกต์กับแพรประมาณหนึ่งเลยนะ เพราะว่าจากที่เคยบอกไปตอนต้นเนาะว่าวัคซีนเข็มแรกเนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นกับแพร ส่วนวัคซีนเข็มที่2เนี่ยคือรู้สึกได้เลยตั้งแต่ฉีดเลยว่าเจ็บ ไม่แน่ใจว่าเป็นพยาบาลคนละคนฉีดกันด้วยหรือเปล่า หรือว่าเขามีวิธีการฉีดที่ไม่เหมือนกันหรืออะไรยังไง อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเจ็บตั้งแต่ฉีดเลย แล้วก็กลับบ้านมาเนี่ยคือแขนค่อนข้างหนัก แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดยกไม่ไหวนะ คือยกได้แต่ว่ารู้สึกหนักแล้วก็รู้สึกปวด อีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่รู้สึกเลยนะคะ ก็คือการปวดบริเวณบ่าค่ะ คือจริงๆเนี่ยปวดบ่าทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งข้างที่ฉีดและก็ข้างที่ไม่ได้ฉีด ปวดมาก ลักษณะเหมือนเรานั่งทำงานกับคอมนานๆนะคะ คล้ายๆออฟฟิศซินโดรมอะไรแบบเนี้ย ก็ ปวดแบบนั้นเลย ก็คิดว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมด้วยหรือเปล่า ก็ใจก็ยังคิดเนาะ แต่ว่าหาข้อมูลหาไปหามา ก็เจอน้องคนหนึ่งที่เพิ่งไปฉีดซีโนฟาร์มเข็มที่2เหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ตั้งครรภ์นะคะ เขาก็มีความปวดบ่าทั้งสองข้างเหมือนกับแพรเลยเหมือนกัน เป็นมาแบบ 2-3 วันเหมือนกันเลย ก็คิดว่าโอเค อันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดจากการฉีดวัคซีน แต่ว่าสำหรับแพรเนี่ย 3-4 วันก็คือหาย ไม่ได้มีไข้ ไม่ได้มีอะไรเลย อาการปวดแขนก็คือ ลดลงแล้วก็คือหายไปเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับเรื่องอัปเดตว่าการฉีดวัคซีนไปแล้วมีผลต่อน้องในท้องหรือเปล่า คราวนี้แพรหลังจากที่ฉีดไปแล้วนะคะ ก็ไปได้มีการไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ฟังการเต้นของหัวใจของน้องก็ปกติดีน้องก็ยังมีพัฒนาการเจริญเติบโตได้ดีตามระยะเวลาการตั้งครรภ์ปกติเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะในกรุงเทพแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะมีโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลเนี่ยให้สามารถ walk in ไปฉีดไฟเซอร์สำหรับคนที่มีอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์แล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณแม่ๆที่มีอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์เนี่ยไปฉีดไฟเซอร์กันอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันตนเองด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ป้องกันโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับน้องในท้องได้ เพราะว่าถ้าสมมติเราเกิดโรคเนี่ยก็คือเป็นอันตรายต่อเราแล้วเราไหนจะห่วงน้องในท้องอีก ถ้าใครไม่สามารถไปฉีดไฟเซอร์ได้ หรือว่าแถวพื้นที่บ้านไม่มีหรือว่า walk in หมดสิทธิ์โควต้าเต็มซิโนฟาร์มก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ ยังไงก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูเนาะ อันนี้แพรมาแชร์ประสบการณ์ในสิ่งที่แพรได้พบได้เจอ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแพรเล่าให้ฟัง ยังไงไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ